ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บหนึ่งนะครับที่จะเป็นเว็บที่จะช่วยเราในการนะครับทำการตลาดออนไลน์นะผมเป็นเว็บ KKM101 เหมือนเดิมนะผมแต่วันนี้ผมจะมาทำในเวอร์ชันของโทรศัพท์นะสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์เป็นหลักนะผมวันนี้นะครับก็เว็บ KKM101 นะครับเขาได้บอกตัวของเขาเองนะครับว่าเขาเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มวิวปั๊มผู้ติดตามที่สุดตอนนี้ผมแล้วก็เราคือผู้บริการปั๊มไลค์ปั๊มวิวและผู้ติดตามอันดับหนึ่งการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 1,000 ออเดอร์ต่อวันนะครับผม วิธีการใช้นะผมเดี๋ยวผมจะพาไปใช้เบื้องต้นสำหรับใครที่ไม่เคยใช้นะผมก็วันนี้อาจจะมียกตัวอย่าง TikTok มาให้ดูตัวด้วยนะผมก็โอเคครับผมไม่รอช้าเริ่มเลยนะผมขั้นตอนแรกผมก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกไปที่รูปตะกร้าด้านล่างขวามือนะครับกดเข้าไปนะผมหลังจากที่กดเข้าไปนะครับเขาจะเปลี่ยนหน้านะครับไปโผล่ที่หน้านี้แทนนะผม KKM101 นะครับ ทีนี้ครับ ผมจะอธิบายหัวข้อด้านขวาก่อนนะครับในหัวข้อของ3ขีดด้านบนนะผมกดขึ้นมานะครับ หัวข้อด้านนี้ครับคือผมได้เติมตังเข้าไป 6,000 นะครับผมก็จะมีหัวข้อคำว่าเลือกซื้อเลือกซื้อก็คือเลือกซื้อบริการนะผมบริการทั้งหมดว่ามีบริการอะไรบ้างนะผมออเดอร์ทั้งหมด ที่เพื่อนๆได้เปิดออเดอร์ไปแล้วหรือว่าได้สั่งซื้อไปแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของเติมเงินแล้วก็ API แนะนำเพื่อน ใช้เว็บปั๊มไลค์แจ้งตัวปัญหานะครับผมนัดออเดอร์อัปเดตใหม่วิธีใช้งานติดต่อเราตั้งค่าบัญชีแล้วออกจากระบบครับแต่คือเบื้องต้นแล้วจริงๆนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้แค่ประมาณ 3-4 ตัวบนนะครับเป็นตัวของข้อเลือกซื้อ บริการทั้งหมดออเดอร์ทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่หัวข้อคำว่า บริการทั้งหมดก่อนนะครับเป็นตัวที่2ครับผมกดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าบริการของ KKM101 นี้มีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะผมสำหรับใครที่เป็นสายไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter IG ครับผมยกตัวอย่างตัวแรกขึ้นมาผมจะหัวข้อคำว่า YouTube นะครับ ก็จะมีหัวข้อของ ID YouTube 2312 นะครับอันนี้คือแล้วแต่นะเพื่อนๆอาจจะใช้ ID ตัวไหนเป็นหลักก็สามารถเรียกว่าอะไรแบบบันทึก ID เอาไว้นะครับผมอย่างตัวนี้ที่ผมยกตัวอย่างนะครับจะเป็นหัวข้อของ ID 2312 YouTube ปั๊มด้วยยอดวิวจริงนะผมการมีส่วนร่วมสำหรับปั้นแท็กโดยเฉพาะนะผมใครที่ทำการตลาด YouTube จะรู้ดีนะครับว่าเรื่องของแท็กจะมีส่วนสำคัญมากๆนะผมเนาะอันนี้คือการตลาดทางอื่นก็มีส่วนนะผมแต่ผมจะไม่ได้ยกตัวอย่างทางอื่นไม่ดูนะไม่ว่าจะเป็น IG Facebook อะไรเงี้ยจะมีเรื่องของการปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มคนเข้าถึงอะไรเงี้ยผมก็ไปดูที่ตัวแรกก่อนนะผม rate ราคาที่เขาว่าคือ399นะครับ.756 rate ราคาจะมีตั้งแต่ต่ำมากๆจนถึงสูงมากๆผม rate ตั้งแต่ราคาหลักหน่วยหลัก 5-6 บาทจนถึงหลัก10จนถึงหลักร้อยหลักพันนะผมอันนี้คือแล้วแต่นะครับว่าบริการที่เพื่อนเลือกมาเนี่ยต้องการบริการไหนครับเพราะว่ามันจะมีหัวข้อของเรื่องการรับประกันวิวด้วยเช่นรับประกันผู้ติดตามไม่หายรับประกันวิวไม่หายรับประกันแชร์ไม่หายนะครับก็จะเป็นราคาที่จะแพงขึ้นมานะผม ก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าอาจจะมีขั้นต่ำที่500วิวนะครับผมนี่คือยกตัวอย่างนะครับสูงสุดก็คือ500,000หรือ5 ล้านวะเนี่ยผมมองไม่ชัดนะฮะ <laughs> เวลาเฉลี่ย3ชั่วโมง11นาทีก็คือเวลาเฉลี่ยในการปั๊มต่อ1ครั้งนะครับผม สำหรับตัวไหนที่ไม่มีก็เดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมของเว็บนี้เข้ามาครับผมทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆกดไปที่หัวข้อของคำว่าดูรายละเอียดขวามือสุดครับยกตัวอย่างของ2312ขึ้นมานะครับผมกดเข้าไปนะครับ จะมีตัวหัวข้อเล็กๆขึ้นมานะครับผมเช่นหัวข้อคำว่าเนี่ยครับรายละเอียดก็คือปั๊มได้สูงสุด 3,000 วิวต่อวัน รับชมสูงสุด 100,000 วิว ขึ้นเร็วนะครับผมอันนี้คือบริการตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าราคาสูงนะครับผมขึ้นเร็ว แล้วก็ดีต่อการปั้นแท็กนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับอันต้องแล้วแต่การตลาดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนอาจจะเก่งคนละด้านนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมก็ทำคลิป YouTube อย่างเดียวนะผมก็อาจจะใช้ตัวนี้นะฮะคนดูจริง 100% ก็ประมาณนี้ผมเป็นรายละเอียดเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร เรื่องของ detail ต่างๆนะผมขออนุญาตปิดไปนะฮะ อ่ะ ทีนี้ครับผมจะไปสอนใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเวลาที่จะใช้ได้ไหมครับเพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆเข้ามาดูบริการแล้วเพื่อนๆต้องการจะใช้ตัวนี้พี่ครับมันเติมเงินเข้าไปยังไงในการจะใช้ผมต้องการจะเติมเงินอ่ะกดไปที่3ขีดขวามือเหมือนเดิมนะครับผมกดเข้าไปนะครับ กดไม่ติดครับ <laughs> แล้วก็ไปดูข้อคำว่าขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะหัวข้อคำว่าเติมเงินนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าหัวข้อคำว่าเติมเงินนะครับจะอยู่ที่ข้อคำที่คำว่าตัวที่4นะครับผมกดเข้าไปหลังจากที่กดเข้ามาแล้วครับKKM101 ครับเขาจะมีวิธีการเติมเงิน2ทางก็คือ QR code กับ ตัวTrue Money Wallet นะครับผมแต่ว่าผมจะเติม QR code เป็นหลักนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมติผมต้องเกินตามเติมเงินเข้าไป500นะผมใส่เลข500ไป แล้วก็กดข้อคำว่าเติมเงินครับทางเว็บอะครับเขาจะ generate หน้าคล้ายๆกับพร้อมเพย์ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ K Mobile Banking อะไรเงี้ยสแกนเข้าไปเพื่อที่จะ เติมเงินเข้าไปได้นะผมอันนี้ก็คือวิธีการเติมเงินเบื้องต้นนะครับอนุญาตปิดไปนะครับโอเคไปผมพาเพื่อนๆกลับไปดูที่ข้อเลือกซื้อนะผมก็กดมาที่3ขีดด้านบนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ข้อคำว่าเลือกซื้อนะผมบอกเลยว่าตอนนี้การตลาดที่มาทาง TikTok นี่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะสำหรับใครที่ทำ TikTok นะผมจะเลยจะยกตัวอย่างเรื่องของ TikTok นะครับก็ผมจะสมมุตินะครับผมจะเพิ่มอะไรดี เพิ่มเป็น อะไรของ TikTok ดีครับเพื่อนๆเพิ่มวิวแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากที่เลือกหมวดหมู่นะครับเพื่อนๆจะเห็นมีหัวข้อคำว่าบริการนะผมกดเข้าไปได้นะครับมันสามารถเลือกได้ว่าเพื่อนๆต้องการ rate ราคาเท่าไหร่เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีทั้งตัวถูกตั้งแต่หลักหน่วยที่ผมบอกนะ4 5 6 7 บาทอย่างเงี้ยผมจนไปถึงหลักที่แพงขึ้นเป็นหลักร้อยนะครับอันนี้ก็เลื่อนให้ดูเฉยๆนะครับแต่ตัวนี้คือไม่ถึงนะฮะ คือ TikTok มันค่อนข้างที่จะใช้ราคาถูกนะครับแล้วใครที่กำลังเป็นสายที่แบบว่าต้องการจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหาความน่าเชื่อถือครับอาจจะต้องปั๊มวิวเพิ่มขึ้นปั๊มยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะหาความน่าเชื่อถือของช่องนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าจะเป็น TikToker นี่ไม่ยากนะไม่ยากแค่ผู้ติดตามมาเยอะทำคอนเทนต์ว้าวๆนะครับผมผู้ติดตามก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติครับแต่อย่างน้อยนะครับถ้าเรามีผู้ติดตามสักพัน 2,000 3,000มันก็ยังสร้างความน่าเชื่อถือให้เราได้นะครับผมผมจะยกตัวอย่างที่ตัวแรกครับผม เพิ่มยอดวิวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูที่หัวข้อคำว่าคำอธิบายลักษณะก่อนนะครับวิธีใส่ลิงก์นะครับใส่ให้ถูกนะครับเดี๋ยวอย่าใส่ผิดนะเพื่อนๆเพราะถ้าใส่ผิดขึ้นมาเดี๋ยว ระบบมันจะไม่ดำเนินการนะครับแต่ว่าเขาก็มีวิธีแก้นะครับก็คือยกไปตัวอย่างอีกทีครับกดที่3ขีดอีกทีนะฮะ วิธีแก้ก็คือเพื่อนๆอาจจะกดไปที่หัวข้อคำว่าติดต่อเรานะครับถ้าเรากรณีเราใส่ลิงก์ผิดนะครับผมแล้วก็คลิกไปที่หัวข้อคำว่าติดต่อเรานะครับเพื่อติดต่อไปหาหลังบ้านของเขานะครับผมเคยกดไปอยู่นะเขาก็แก้เร็วดีนะครับผมปิดไปนะครับ อ่ะทีนี้ครับผมจะไปที่ TikTok ตัวหนึ่งครับเอายกตัวอย่างของใครมาคนหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะ บอล ทีนี้ครับเพื่อนๆเราจะไปเอาลิงก์มันยังไง สมมติว่าผมต้องการจะปั๊มวิวลิงก์นี้ ผมจะกดไปที่หัวข้อที่เป็นแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่หัวข้อสิเป็นลูกศรเลี้ยวขวานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดที่หัวข้อไม่ใช่หัวข้อสิเอาอีกแค่กดคำว่าคัดลอกลิงก์ครับเพื่อนๆกดมาครับ แล้วผมจะกลับไปที่หน้า Safari อันนี้คือผมใช้ในApple นะครับ เป็น iOS นะฮะ iPhone นะครับผม ถ้าใครได้ใช้ Android ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างเท่าไหร่นะเนาะโอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับไปที่หัวข้อคำว่าลิงก์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราก๊อปมาใช่ไหมครับ ก็วางไปครับ ถอยมาครับ สมมุติผมต้องการผมลงคลิปนี้ไปผมต้องการปั๊มผู้ติดตาม 1,000 คนผมก็ใส่เลข 1,000 ไป แล้วก็ปล่อยครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเว็บอะครับเขาได้คำนวณมาให้เราแล้วนะครับ ว่าถ้าเราต้องการปั๊มวิวลิงก์นี้ต้องการปั๊ม 1,000 วิวค่าบริการจะแค่0 บาท ซึ่งโคตรถูกเลยครับ ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำได้มาตั้ง 1,000 วิว แล้วเพื่อนๆคิดดูได้เพื่อนๆปั๊มวิวสักประมาณ 5-6,000 วิวทุกคลิปทุกคลิปเนี่ยสมมติเสียประมาณ 3-4 บาท 4-5 บาทใช่ไหมอย่างน้อยมันก็โอ้มันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้ช่องเยอะนะครับ คือ YouTube อะมันยังไม่ลั่นเร็วเท่า TikTok นะ ผมมีความรู้สึกนะว่าหลายๆคนที่ดังหรือว่ารวยจากทาง TikTok เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆครับผม แล้วก็กดที่หัวข้อคำว่าสั่งซื้อซึ่งผมจะไม่ได้กดให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปของคนอื่นนะฮะ อย่าลืมนะครับไปเช็คที่หัวข้อของคำว่าคำอธิบายลักษณะดีๆนะครับเพื่อนๆเราอย่าใส่ลิงก์ผิดนะเพราะว่าคือใส่ลิงก์ผิดเนี่ยมันแก้ได้ครับแต่มันจะเสียเวลานะผมแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆสั่งซื้อไปแล้วครับแล้วทีนี้สั่งซื้อแล้วมันไปอยู่ที่ไหนต่อพี่ผมจะรู้ได้ไงว่าสถานะมันเสร็จหรือยังอ่ะผมก็เลื่อนกลับเข้าไปด้านบนนะครับ ไปที่3ที่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเราไปที่หัวข้อของคำว่า ออเดอร์ทั้งหมดนะครับที่เราสั่งซื้อไปนะครับ เมื่อจะเห็นนะครับว่าจะมีออเดอร์ที่ผมสั่งซื้อไปนะครับอันนี้คือผมซื้อของ YouTube ไปนะครับเป็นคลิปของเพื่อนนะครับผม ก็จะมี ID ที่ผมทำไปนะครับวันที่แล้วก็ลิงก์นะผมลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้นะครับ แล้วก็ค่าบริการ39เห็นไหมครับเริ่มนับ1ปริมาณ80ก็นี้ก็จะเป็น detail ต่างๆนะครับในการบอกว่าเราปั๊มตัวนี้ไปใช่ไหมครับทีนี้ครับไฮไลท์ก็คือตรงสถานะนะครับคือถ้าขึ้นสถานะว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือเราปั๊มวิวเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าขึ้นว่ากำลังประมวลผลดำเนินการอยู่อะไรเงี้ยก็คือยังทำไม่เสร็จนะครับผมแต่ถ้าขึ้นว่ายกเลิกเงี้ยก็แนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ติดต่อเราแล้วก็ทักไปหาที่หลังบ้านของเว็บนะครับเพราะว่า จะได้เขาแก้ไขให้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะใส่ลิงก์ผิดเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับจะเป็นการแนะนำวิธีการใช้เว็บ KKM101 เบื้องต้นนะผมเป็นการ สอนใช้เรื่องของการทำการตลาดแล้วกันนะครับวันนี้จะไม่ได้ชิปเป็นคลิปของเรื่องของการตั้งค่านะแต่อย่างน้อยก็อยากให้เพื่อนๆแบบ บูมขึ้นมาหรือว่าแบบหาช่องทางหารายได้เสริมง่ายๆแล้วกันนะฮะเป็นการแนะนำแนวทางการทำการตลาดแล้วนะผมโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือว่าคลิปหน้าเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ